แก้ปัญหาร่องแก้มลึกร่องน้ำหมากลึก ผู้หญิงเรานะคะที่มีปัญหาร่องแก้มลึกร่องน้ำหมากลึกเนี่ยทำให้ดูหน้าแก่กว่าวัยถึง สิบ ปี วันนี้ธัญมีเคล็ดลับวิธีการที่จะมาแก้ปัญหาร่องแก้มลึกกับร่องน้ำหมากลึกง่ายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนเลยว่าผู้หญิงเราเริ่มมีริ้วรอยบริเวณร่องแก้มตอนที่อายุ ยี่สิบห้า ปี แต่ยังไม่เห็นชัดเจนหรอกทำไมถึงต้องเกิดริ้วรอยร่องแก้ม เพราะว่าตอนที่เราเนี่ยเป็นเด็กสาวนะคะ บนใบหน้าของเราเนี่ยมีความหนาแน่นไม่ว่าจะเป็นมวลกระดูก จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นไขมัน หรือแม้กระทั่งชั้นผิวหนังเนี่ย แต่พออายุที่เยอะมากขึ้น เริ่มต้นที่อายุ ยี่สิบห้า ปี ชั้นกระดูกบนใบหน้าเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ กระดูกบริเวณใต้โหนกแก้มเกิดการสลายตัวลง ยุบตัวลง หลังจากนั้นกล้ามเนื้อที่มันเคยยึดติดกับกระดูกเนี่ยมันไม่สามารถยึดติดได้เหมือนเดิม มันก็ห้อยตัวคล้อยตัวหย่อนตัวลงมา พอมันคล้อยหย่อนลงมาแล้ว ชั้นไขมันบนใบหน้าอีกเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันยุบตัว มันก็มาห้อยทิ้งดิ่ง มันก็ทำให้แก้มของเราเนี่ยห้อยย้วยไปอีก ประจวบเหมาะกับน้ำเหลืองบนใบหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะ เกิดการค้ำค้าง ทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำ ทำให้ผิวยิ่งห้อย ยิ่งคล้อย ยิ่งย้วย ร่องแก้มยิ่งลึกมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คุณเนี่ยดูแก่ก่อนวัยมากเท่านั้น วันนี้ธัญมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะมาแก้ปัญหาร่องแก้มลึกนะคะ แก้ปัญหาร่องแก้มลึกด้วยการใช้กัวซาค่ะ จะใช้สำหรับนวดหน้าตัวเองก็ได้ หรือจะใช้สร้างอาชีพ สร้างหน้าสวยให้กับลูกค้าก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ธัญก็จะใช้ตัวน้ำมันบำรุงตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการชโลมผิวก่อน ในขณะการกัวซา เราไม่ควรที่จะปล่อยให้ผิวหน้าแห้ง เราควรที่จะต้องชโลมด้วยน้ำมันบำรุงก่อน ธัญก็จะหยดน้ำมันบำรุงที่ฝ่ามือ แล้วก็ชโลมผิว ในกรณีที่คุณลูกค้านะคะ มีลักษณะผิวหน้ามันอยู่แล้ว เราก็ไม่ควรที่จะชโลมน้ำมันเยอะมากเกินไปเนาะ ใช้กัวซาจับแบบที่เราถนัดมือ ย้ำนะคะ ไม่ต้องจับตามแนวแบบ อุ้ยเขาต้องบอกว่ามุมนี้ดี มุมนี้ดี ทำตามที่เราถนัด ไม่งั้นเดี๋ยวกัวซาจะหลุดมือ เน้นบริเวณช่วงร่องแก้มไปถึงร่องน้ำหมาก จุดนี้นะคะจะเป็นการกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองด้วย ตรงจุดนี้ เน้นกระตุ้นไป ค่อยๆสะกิดไปนะคะ ลงลึกไปเลย ลงลึกจากร่องแก้ม แล้วก็ดันไปถึงร่องน้ำหมาก หลังจากนั้น เลาะเลาะใต้บริเวณ ร่องแก้ม ใต้โหนกแก้ม แล้วก็รีด เวลารีดรีดแบบ สี่สิบห้า องศา ใช้มือเราปลายนิ้วนะ ปลายนิ้วแบบนี้ รีด แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนมีลักษณะผิวหน้าที่แข็งมาก ทันแนะให้อีกเทคนิคนึง เราอาจจะมีการนวดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไปด้วยนะ ถ้านวดกล้ามเนื้อก็ให้ใช้คอลลาเจน ในการนวด แตะและใช้ ข้อมือบริเวณตรงช่วงนี้ นวด หนึ่ง สอง สาม ขยับไปที่ร่องน้ำหมาก และมาที่ร่องแก้ม คุณลูกค้าจะรู้สึกผ่อนคลายมากเลย บนใบหน้าของคนเราเนี่ยค่ะ จะมีกล้ามเนื้ออยู่หลายมัด เสร็จแล้วเราก็ใช้ฝ่ามือรีด น้ำหนักลงที่ฝ่ามือนะคะ น้ำหนักเติมที่ร่องแก้ม แต่ถ้าสาวๆท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาร่องแก้มร่องน้ำหมากที่ลึกมากๆเลย เราก็ควรที่จะ ใช้นิ้วมือแบบนี้นะ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติม ดีดขึ้นแบบนี้ ท่านี้ แต่ท่านี้เนี่ยมันจะช่วยเป็นการปั้นแก้ม ปั้นแก้มให้เหมือนกับเป็นแก้มส้ม แต่ถ้าท่านไหนนะคะ ไม่อยากได้แก้มส้ม ก็สามารถปรับได้ แต่เราต้องเริ่มต้นจากท่านี้ก่อนนะ สำหรับสาวๆที่แบบ อยากแก้ปัญหาเรื่องร่องแก้มลึก อ่า คราวนี้ก็ ปรับ ใช้ มือข้อบริเวณตรงช่วงนี้ นุ่มๆ ปรับวางลงไปที่ผิว อย่าให้กระดูกชนกระดูก ไม่งั้นจะเจ็บ สามารถที่จะ วนเป็นกลมๆ แล้วก็ขึ้นมาได้ แล้วก็ลง แล้วก็รีด ถ้ารีดน้ำหนักมือเรายังไม่เก่งมากพอ ใช้ตัวกัวซาช่วยค่ะ เมื่อกี้นะที่แบบว่าทันโกยเนื้อตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นแบบแก้มส้มเลย แต่พอเราปรับโหนก โหนกก็หายไปเลย แก้มส้มก็หายไปเลย อ่ะ มาดูกันค่ะ ว่าร่องแก้มที่ลึกตื้นขึ้นไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตรงร่องแก้มตรงเนี้ยค่ะ มันตื้นขึ้น ถ้าเทียบกับฝั่งนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยไปฉีดโบยังไม่ได้ขนาดนี้นะคะ
อืมเห็นไหมคะ
อันนี้ต้องใช่ค่ะ
สุดยอดเลย เราสังเกตนะ ไม่ใช่แค่ร่องแก้มตื้นขึ้นอย่างเดียวนะคะ โหนกแก้มบริเวณตรงนี้ที่สูง ตรงนี้สูงกว่า แต่ตรงนี้เตี้ยไปแล้ว เพราะเราเนี่ยปรับ เราไม่ได้แค่แก้ปัญหาร่องแก้ม แต่เราปรับสรีระโครงสร้างของผิวหน้าบริเวณตรงช่วงนี้ด้วย หน้าเนี่ยตรงนี้เรียวขึ้น ร่องแก้มตื้นขึ้น โหนกแก้มยุบขึ้น มันก็เลยทำให้ร่องแก้มที่เราเห็นเนี่ยลึกมันตื้นขึ้นได้หมด ฉะนั้นเวลาการแก้เราไม่ได้แค่แก้มิติเดียวนะ เราต้องแก้ทั้งโครงหน้า จะยิ่งทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนค่ะ ใช้กัวซาไว้นวดหน้าตัวเอง หน้าก็สวย ใช้สำหรับนวดหน้าลูกค้าก็สามารถสร้างรายรับได้ ท่านไหนสนใจอยากเรียนรู้วิธีการใช้กัวซานวดหน้าตัวเอง หรือจะรับบริการนวดหน้าลูกค้าให้ทำเป็นอาชีพ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามธัญญาณีเพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ ที่ทำให้คุณหน้าสวยหน้าดูดี แล้วก็สามารถสร้างรายรับได้ด้วยสองมือของคุณเองค่ะ ถ้าคุณสามารถทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้สวยหล่อได้คุณรวยแน่นอน ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ